กล่าวคือตราบใดที่ยังมีอวิชชายังถอนอวิชชาไม่ได้ ตราบนั้นนะครับก็ มีอัฏฐานะกันอยู่อย่างนั้นนะครับ มีมีขึ้นมาแล้วก็หมดไปร่วมไปเป็นอดีตเรียกว่าอัฏฐานะ ส่วนอดีต กำลังตั้งอยู่ก็เป็นอัตอัฏฐานะส่วนปัจจุบัน จะมีต่อไปก็เป็นอัฏฐานะส่วนอนาคต นะครับ ท่านใช้คำว่าอัฏฐานะ ก็เพียงเพื่อให้เห็นว่า เอ่อเกิดมาแล้วนะครับก็ถูกการครอบงำนะฮะ ไม่มีหรอกไอ้ที่เป็นอมตะ ยั่งยืนไม่มีการคือกล่าวคือไม่มีแก่ไม่มีตายไม่มี นะครับ มีแต่ว่า เกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็หมดไปแล้วก็เกิดใหม่อยู่อย่างนี้ไม่รู้จักสิ้นสุดอันเป็นความเป็นไปของทุกอย่างเดียวนะครับ กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตนา การเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวมันมันเองหมดเลยทีเดียว นะคำว่าการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายช่วยอธิบายหน่อย เป็นกระทู้ธรรม นะ ถ้าตอบอันนี้ได้แล้วเราก็ นะจะให้อะไร ปัญญาไอ้ประกาศนียบัตรนักธรรมโทเลยอ่ะ เขาจะมีการตอบกระทู้ธรรมกันเวลาก็สอบนะ การเวลากลืนกินสัตว์ทั้งหลายนั่นมันคือยังไง คำว่าการเวลากลืนกินสัตว์ทั้งหลาย
คือสัตว์ทั้งหลายแก่ลง
มันอย่างนั้นแหละ
ไปตามกาลเวลา เวลา ลงไปหรือไปอยู่
อ่า ทำนองนั้นนะคือสัตว์ทั้งหลายนั่นนะ นะหมดไปตามกาลเวลาหมดไปเหมือนกับถูกกิน นะครับ เห็นไหมครับ เกิดขึ้นมาตั้งอยู่เป็นปัจจุบันอย่างนี้นะ ทำไมถึงให้ความเป็น เด็กความเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดจนความแก่ความเฒ่าถึงได้หมดไป อาศัยกาลเวลาอย่างเดียว นะครับ จากเด็กการเวลามันล่วงเลยไปล่วงเลยไปก็เป็นผู้ใหญ่ นะอ้าวเป็นผู้ใหญ่ตลอดไปเด้กับเหลา ถูกการเวลาครอบงำอีกคือเลยล่วงเลยไปล่วงเลยไปเป็นคนแก่การเวลาครอบงำคนแก่นั้นต่อไปอีกเป็นยังไงครับตาย นะครับถ้าการเวลามันหยุดได้มันก็ไม่ตาย แต่ทีนี้ไม่หยุดไปของเขาเรื่อย นะครับนั่นแหละการเวลาย่อมกลืนจิตทั้งทั้ง สัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวมันเองถึงตัวมันเองก็ ถูกกลืนกินเหมือนกันกินตัวเอง นะครับตัวเองเป็นปัจจุบันอยู่ในที่สุดก็เป็นอดีต นะ ก่อนหน้าจะเป็นปัจจุบันยังมาไม่ถึงก็เป็นอนาคตก่อน นะครับหมดไป นะ อนาคตหมดไปเป็นปัจจุบันปัจจุบันก็หมดไปอีกเป็นอดีต ในคำนี้ชอบได้จริงนะ
เจตนาในการกล่าว
เจตนายังไงฮะ
การกล่าวหรือว่ากาลเวลา
การเวลา
กลืนกินสัตว์ทั้งหลายความก่อน
หมดเลยทีเดียว เรียกไงฮะ
เจตนา
เจตนาเลย หมดเลย นะทุกสิ่งนะครับ คำว่าการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายคือการเวลาย่อมกลืนกินขันธ์ทั้งหลาย เพราะว่า สัตว์ไม่มีจริงนะครับ เป็นคำเขาเรียกว่าบุคคลโวหาร นะพูดถึง พูดถึงธรรม โดยการยกบุคคลนะครับ ตกลงว่า สิ่งมีการนะครับมีอวิชชานี่แหละเป็นมูลราก ถ้าหากว่าท่านถอนอวิชชาได้ก็เป็นอันว่าหมดกันเลยไอ้สิ่งมีการทั้งหลาย คือว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยก็ย่อมมีสังขาร สังขารในที่นี้ไม่ได้เหมือนอย่างสังขารที่มาในคำว่าอนิจจาวัฏสังขาราเสียแล้ว มีความหมายแคบกว่านะครับ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยก็ย่อมมีสังขารสังขารในที่นี้คืออะไร เคยเรียนโคตมสูตรมา คุณที่สมัยครับ
การดี ตามมา
อ่ากรรมดีกรรมชั่วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ กรรมดีกรรมชั่วก็เรียกว่าสังขารเพราะแต่ง คือสร้างวิบากของตน นะ คำว่าสังขารนะนะของที่ถูกปรุงแต่งก็ได้ปรุงแต่งทำอื่นก็ได้เรียกว่าสังขารใช้ศัพท์เดียวกันได้ นะกรรมดีกรรมชั่วชื่อว่าสังขารเพราะปรุงแต่งคือสร้างผลของตน ทีนี้พอมีสังขารแล้วก็เพราะสังขารเป็นปัจจัยก็ย่อมมีวิญญาณ พอกรรมดีกรรมชั่วสำเร็จลงนะกรรมดีกรรมชั่วก็ย่อมให้ผล คือให้วิบาก นะครับ ปฏิสนธิวิญญาณนะครับเลยพูดเสียว่าเพราะสังขารเป็นปัจจัยก็ย่อมมีวิญญาณ นะทีนี้เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยก็ย่อมมีนามรูป นามในที่นี้มีความหมายแคบคือเจตสิกเท่านั้น พอมีวิญญาณขึ้นก็ย่อมมีเจตสิกประกอบมา พร้อมกันกับวิญญาณนั้นพร้อมทั้งรูปอันเป็นที่ตั้งอาศัยของวิญญาณ นะครับ นะพอมีนามรูปแล้วอะไรเกิดขึ้นอีกนะคราวนี้ทั้งวิญญาณทั้งนามรูปพร้อมหมดแล้วนะครับ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยก็ย่อมมีอายตนะหกนะครับ อายตนะหกประสาทตาประสาทหูเป็นต้นที่เรียกว่าจักขวายตนะโสตายตนะอะไร นะ ไปมีอยู่ที่ไหนร่องรอยอยู่ตามอากาศหรือก็อาศัยนามรูปของเรานี่แหละ นะครับเป็นไปเพราะนั้นพอมีนามรูปขึ้นมา ก็ย่อมมีประสาท นะทั้งหลาย ที่นับว่าเป็นอายตนะนะครับรวมทั้งใจที่เป็นมนายตนะ นะ จะมีตอนไหนยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนแรกเกิดใหม่ๆสำหรับสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ ยังไม่มีหรอกนะประสาทตา นะครับ ต้องหลายสัปดาห์ นะครับ สิบสอง สิบสามสัปดาห์ ถึงจะมีประสาทตาเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ยังไงยังไงก็ต้องมีนามรูปเป็นที่รองรับก่อน นะวิญญาณนามรูปเป็นที่รองรับจึงจะ มีพวกอายตนะทั้งหลาย เพราะอายตนะหกเป็นปัจจัยก็ย่อมมีผัสสะนะ อายตนะ นะอ้าว ทำไมถึงว่าเพราะมีอายตนะหกเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะนะกระทบอารมณ์ถ้าเราไม่มีประสาทตาจะมีการกระทบรูปารมณ์ได้ยังไง นะประสาทตาที่เป็นจักขวายตนะ ถ้าหากไม่มีประสาทหูจะมีการกระทบสัทธารมณ์เสียงต่างๆได้ไหมก็ไม่ได้ พอมีอายตนะทั้งหลายขึ้นมาเท่านั้น นะก็มีการกระทบอารมณ์ทีเดียว ตินนังสังกติผัสโส เพราะความพร้อมเพรียง กันแห่งธรรมสามอย่างจึงมีผัสสะเวลานี้มันมีแล้ว นะครับสามอย่างนั่นคืออะไร ประสาทตา นะครับ รูปารมณ์ จักขุวิญญาณ นะสามอย่างนี้เกิดขึ้นอ้าวคราวนี้มีการนับว่ามีการกระทบ เกิดขึ้นนะก็เรียกว่าผัสสะ นะ ประสาทตาเป็นอะไร อ่าเป็นจักขวายตนะ นะครับ ไปกระทบ อาอาอาศัยวิญญาณเกิดขึ้น เพราะเป็นที่ตั้งอาศัยของวิญญาณจักขุวิญญาณจักขุวิญญาณเป็นมนายตนะ นะพอได้อย่างนี้แล้วก็ไปกระทบรูปารมณ์นะครับผัสสะตรงนี้ นะตรงที่กระทบ อย่างนี้เป็นต้นเพราะผัสสะเป็นปัจจัยก็ย่อมมีเวทนา คือมีการกระทบอารมณ์เสียก่อนจึงจะมีการเสวยอารมณ์ตามมา เสวยอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเวทนา นะเรายังไม่กระทบอารมณ์อะไรเลย นะครับยังไม่ อะไรนะสัมผัสกับอารมณ์เลยแต่ว่ามีเวทนาไปเสวยอารมณ์นั้นๆแล้วเนี่ยอย่างมันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้จะเสวยอะไรก็จะต้องไปสัมผัสกับอารมณ์นั้นซะก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยก็ย่อมมีตัณหา นะตัณหาอาศัยเวทนาเป็น เป็นอะไรเป็น เป็น จะเรียกว่าอะไร นะเป็นผู้นำทาง นะครับ อย่างอย่างนี้ เรายินดีรูปารมณ์ไอ้ความยินดีนั้นเป็นตัณหา ทำไมถึงยินดีรูปารมณ์ทราบไหม คุณว่าคุณครับ เพราะเราเห็นแล้วมีความสุข นะเห็นแล้วเรามีความสุขของเราอะนะแหมสวยจริง ตอนสวยจริงนะ สุขนะครับ ก็ขอเราคดโดยโลภะมูลจิตให้สุขนั้นเป็นอะไร เป็นเวทนา นะถ้าหากว่าเห็นภาพแล้วไม่เกิดสุขตัณหาจะเกิดไหมก็ไม่เกิด นะครับ เพราะฉะนั้นที่ว่าเวทเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานะหมายเอาสุขเวทนาเป็นสำคัญ นะครับ นะ ที่เอ่อไอตัวตัณหาไม่ไม่ใช่เราไปยินดีสุขเวทนานะเรายินดีอารมณ์ทั้งหกนะ นะ อารมณ์ทั้งหกที่เป็นฉันใดต่อว่าที่เป็นปัจจัยแก่สุข เวทนาของเรา พวกอิทธารมณ์ทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแก่สุขเวทนา เพราะฉะนั้นอยู่ที่เวทนานี่แหละเป็นสำคัญ นะครับอารมณ์ทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งตัณหาของเราได้ก็เพราะว่า เราไปประสบแล้วเราเกิดสุขเวทนา นะครับอยู่ที่ตรงนี้ถ้าไม่เกิดสุขเวทนาก็ยังไม่ยินดีเกิดสุขเวทนาจึงยินดีเพราะนั้นสุขเวทนานั่นเองเป็นปัจจัยแก่ตัณหา
ถ้าเป็นอนิฏฐารมณ์ปฏิณสุวะนี่ก็ไม่ดำเนิน
ถ้าเป็นอนิฏฐารมณ์ก็สุขเวทนาอีกคือว่าพอไปเจอสุข อนิฏฐารมณ์ทบอาก็ดิ้นรนแสวงหา
อ๋อต่อไป
ในอารมณ์ที่คิดว่าจะ ทำให้ตัวเองมีสุข ใช่ไหม
แล้วทำไมท่านไม่พูดถึงตัวนี้ล่ะ
ถ้าพูด นี่ก็รวมอยู่แล้วในคำว่าสุขเวทนาเพราะเวทนาด้วยกันทั้งนั้นแต่สุขเวทนา
ท่านเอาสุขเวทนา ออกก่อน
อ่ามันแต่ทีนี้มาโดยตรงกับมาโดยอ้อมมันก็อีกเรื่องนึง อย่างเนี้ย สมมติว่าคุณเยาวภาเกิดหิวอย่างนี้นะครับหิวนั่นเป็นทุกขเวทนา นะครับ
ไม่ต้องสมมติ เดี๋ยวไม่ต้องสมมติ
จริงเหรอเออหิวจริงๆอ้าว นะครับ ทีนี้พอหิวละใจไปนึกถึงอะไร นึกถึงอาหาร อ่านึกถึงอาหารทำไมถึงนึกถึงอาหารล่ะ เพราะถ้าได้กินแล้วมันมีความสุขไง ทุกข์นั้นหมดไปที่ความจริงมันแค่ทุกข์หมดไป แต่ว่าเพราะอวิชชาปิดบังมาตั้งแต่แรกไงอวิชชาเป็นรากเหง้าอ่ะ ปิดบังมาตั้งแต่แรกแทนที่จะเห็นว่าอาหารนั้นมันเพียงเครื่องระงับทุกข์กลับไปเห็นว่าบันดาลสุข จึงต้องการอาหาร นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สุขที่เราคิดว่าจะได้นั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา อ่าอย่างนี้นะครับ นะ อ่า ชัดเจน ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะ ฉวยโอกาสคุยไปเลย ทีนี้เพราะเวทนาเป็นปัจจัยก็ย่อมมีตัณหาแล้วต่อไปก็เพราะตัณหาเป็นปัจจัยก็ย่อมมีอุปาทาน อุปาทานก็คือตัณหาที่มีกำลังเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคือมันเกิดบ่อยๆนะครับ ก็ถึงความยึดมั่นต่อไปเอาอย่างนี้เท่านั้นนะ นะถึงจะถูกต้องถึงจะจริง นะอันนี้เป็นของเราอย่างนี้เป็นต้นและก็แล้วแต่ชนิดของอุปาทานไป เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยก็ย่อมมีภพ นะเพราะมีอุปาทานแล้วก็เป็นปัจจัยแก่ภพต่อไปอีกภพในที่นี้คือกรรมเหมือนกัน นะ กรรมอดีต ที่จะเป็นปัจจัยแก่ผลมาในปัจจุบันท่านใช้ศัพท์ว่าสังขาร กรรมดีกรรมชั่วที่ในปัจจุบันที่เราก่อที่จะเป็นปัจจัย แก่ผลในอนาคต เรียกจะว่าภพ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ากรรมภพ นะครับ เพราะภพเป็นปัจจัยก็ย่อมมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยก็ย่อมมีชราอันนี้ไม่ต้องอธิบายง่ายอยู่แล้วนะครับพอมีชาติการเกิดแล้วนะอชราก็ตามมานะมรณะก็ตามมาระหว่างที่ ยังไม่มรณะนะครับก็เกิดผลด้วยทุกข์ จรทั้งหลายโศกะ ความเศร้าโศกปริเทวะความบ่นเพ้อรำพันทุกขะความทุกข์กายโทมนัสสะ ความทุกข์ใจอุปายาสะความคับแค้นใจ นะ ปลายสุดข้างต้นแห่งอัฏฐานะ อันเป็นกองทุกข์ทั้งสิ้นตามประการดังกล่าวมากรณีนี้ย่อมไม่ปรากฏ นะปลายสุดข้างต้นแห่งอัฏฐานะคือสิ่งที่มีการไม่ปรากฏ คือไม่ทราบว่ามันตั้งต้นไว้อะไร นะครับ ไกลๆไม่อาจจะรู้ได้พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว จบอัฏฐานะมูลปัญหาที่หนึ่งนะท่านผู้ใดมีอะไรสงสัย ยังไม่เข้าใจใครจะไต่ถาม นะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันเพราะเวลามันหมดไปแล้ว เอาละครับในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคต